มันถูกมันถูกตาดุอ่ะอามันก็เลยวิ่งหนีเข้าป่าไปเลย
ทำไมวิ่งหนีเข้าป่าล่ะคะ
ก็ก็กลัวอาก็กลัวตาไง
เหรอ
ค่ะ
ตาดุยังไง
ตาดุยังไงนะ
ได้จ้า
อ๋ออย่างนั้นเหรอตาตาอย่างเงี้ยเหรอ แล้ว
อ่านแล้วอ่านได้ก็ลูก
แล้วตานันล่ะตานันดุยังไง
ลองอ่านเหรอ
ตานันดุใบบุญไหม ไม่เคยตานันรักใบบุญไหม อืมโอเคโอเคอะใบบุญต้องเรียนหนังสือเก่งๆอะอ่ะอ่านต่ออ่านต่อ
นออานา
อ่ะออา
อา
มออี
มีมี
พออา
พอพาโรยูยุ
อ่านว่า
พายุ
นา
อามีพายุ
เอาใหม่เอาใหม่ชัดๆนา
นา อามีพายุ
เก่งมากเอาต่อไปนออา
นา
ตออา
ตา
นออุ
โน
มออี
มี
จออุ
จุ
ลออา
ดา
เอาใหม่นาตานุ
นาตานุ
มีอะไร ม
มี
จุ ลออา
มีจุลา
อ่ามีจุลาอ่านใหม่ นา
นาตามี
ตานุ
มี
นา
นาตานุ มีจุลา
เก่งมาก
คะ
ลออุ
ลูก
อ่านว่า ฝาผุ
บัว ผูมีรูฮะลูก
อุ้ยทำไมอ่านเร็วจังอ่านชัดๆหน่อยสิ ฝา
อาผูกมีรูฮะลูก
อ้อเก่งจังเลยอ่านนออา
นา
ก็ออา
อา
มออี
มี
พออา
พา
ยออุ
ยุ
อ่านว่านา
นา
อา
อามีพายุ
จบม้วนแล้วค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
อ่า
โอ๊ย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 เจ็บ <laughs> เจ็บ เอาอีกรอบไหม
ฮะ
เอาอีกรอบไหมคะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาเหนื่อยแล้วเหรอ